ลองขึ้นไปดูบนหัวหรือยังคันนี้ โหเมื่อกี้ขึ้นไปนะ สภาพเหมือนกับรถใหม่เลยอะใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าแบบคุ้มมากๆ ขนาดคันนี้เรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะนี่เพิ่งจะประกอบเสร็จ แต่เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปก่อน พี่ลองอัดคลิปลงก่อน แต่สภาพคันนี้คือแบบสวยมาก ไม่อัดไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานพี่เอาลงสตอรี่ไป โอ้โห ลูกค้าโทรมาถามกัน วันนี้รับโทรศัพท์ไม่ต่ำกว่า10เจ้าแล้วมั้งถามคันนี้ อ่ะอัดคลิปแล้วเหรออ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดี FC ร้าน US Group เซียงกงทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่อง US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เมื่อกี้ยืนคุยกับน้องๆทีมช่างอยู่นะคะ บอกว่ารถคันนี้โหมาสภาพสวยมากนะคะ เฮียเลือกรถได้ดีมากสภาพคือนางฟ้ามาเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ชอบรถสีแบบ สีเจอแล้วก็คือต้องเหลียวหลังอะ่ะ ใครที่ชอบสเปคนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะคันนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถ 12 ล้อแท่นเตี้ยค่ะ เป็นหน้าแหนบหลังถุงลมนะคะ คันนี้ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 380 แรงม้าค่ะ มาสภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นหน้าแหนบหลังถุงลมค่ะ คัสซีคันนี้วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่9เมตร50ค่ะ ใครที่บอกว่ามันยาวไปก็สามารถตัดท้ายได้นะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ คัสซีเป็นคัสซีสีแดงค่ะ แดงยันเพลาท้ายเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำสีนะคะ เป็นสีที่มาเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ร้านของเรานะคะ ประกอบส่งเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ทำสีใหม่นะคะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นค่ะ มาสวยไปสวยเลยนะคะ เมื่อกี้ยืนคุยกับทีมช่างที่ประกอบคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทีมช่างบอกคันนี้มาสวยเลยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รถคันนี้นะคะ จอดรอพี่ๆอยู่ที่ US หนองแคค่ะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 085-247-6552 นะคะ ใครที่ชอบแบบว่าสีสันสดใสนะคะ ได้ไปรับรองว่าเพื่อนๆต้องเหลียวหลังแน่นอนนะคะ ก็ต้องแนะนำเป็นคันนี้ค่ะ สีแดงแดงยันแหนบเลยนะคะ ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ คันนี้อยากจะทดลองขับมาทดลองขับได้เลยนะคะ รถของเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่รอล้างทำความสะอาดแค่นั้นค่ะ คัสซีคันนี้วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ9เมตร50กันเลยทีเดียวนะคะ มาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวออยพาขึ้นไปชมด้านบนหัวเก๋งกันก่อนนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วเพิ่งจะลงมาเดี๋ยวพาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่สภาพบอกได้เลยว่าสวยมากๆค่ะ อยากให้พี่ๆได้ชมด้วยนะคะ ไม่อยากชมคนเดียวนะคะ อัดคลิปอยู่ไลน์ก็เด้งเข้าเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานออยเอาลงสตอรี่ไปนะคะ สีสันมันดึงดูดจริงๆนะคะคันนี้
Wow.
อันนี้จะเป็นสภาพภายในค่ะ ภายในก็ 90% เลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่ว่าเฮียคัดสรรได้แบบลงตัวสุดๆเลยนะคะ คันนี้มาสภาพสวยเลยค่ะ เบาะนี้ใครจะเอาไปหุ้มใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่หุ้มก็ได้นะคะ เพราะว่าหุ้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหุ้มหนังมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาทดลองขับกันได้ค่ะที่ร้าน UN หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ รถประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครเนาะจะได้เป็นเจ้าของคันนี้ บันไดคันนี้มี 3 ขั้นค่ะ มาพร้อมชุดแต่งโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนแล้วก็หน้ากระจังค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าจะพาไปชมรถรุ่นไหน ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ